สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่channel YingbeeSweden นะคะ วันนี้ไปเก็บเห็ดมานะคะ วันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราก็ได้เจอเห็ดเยอะมากเลยนะคะ คือฝนมันตกนะคะ นี่สภาพสภาพป่าที่เราเก็บอะค่ะ ก็เป็นแบบนี้ค่ะ
ปาติโท มาเบิงมาเบิง นี่จ้ะหนึ่งดอก นี่จ้ะสองดอกเนี่ย สองดอก พี่อีก พี่อีกค่ะ นี่ค่ะ อ่ะ
หนาวแล้วซ้ำเจ้าผู้หนึ่งตายแน่ๆเลย
วันนี้ วันนี้ป้าบีมาเก็บเห็ดนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้เจอมีแต่สวยๆเลย อ่ะ เดี๋ยวตัดให้ดูนะจ๊ะ นี่จ้ะ สวยเนาะ พี่น้องปองปลายเบิ้งเด้อเนี่ยเห็ดเนี่ย เอาหน้าลิเต้มาเสนอหน้าหน่อย
สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายทั้งหลาย มาเก็บเห็ดได้เลยได้ดอกน้อยๆนี่ไหม
<laughs>
<laughs> มามาทำการวันนี้ฝนตกไหม
เสาร์เสาร์อาทิตย์ก็อยู่ด้วยกันแป๊บนึงก็ออกแล้ว <laughs> เนี่ยจ้ะอุ้ย
ดูดีๆนะพี่บีมันมีตามฝังนะพี่
ละละ งามคักงามเหลือ ปาติโท ปาติโท พ่อแม่กูเอ้ย มีแต่งามงาม พี่น้องป้องปาย มาเบิงมาเบิง อุ้ยงามคักงามคัก โตเยอะแล้วนะ งวด เนี่ยนะจ๊ะเห็ดที่เก็บได้วันนี้จ้ะ งาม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  อะละอลาม งามบอ ฟืบฟืบฟืบ เจ้าป่าก็ให้จ้ะ เก็บเอา อุ้ยหลายดอกอยู่นะนี่ นึกว่าดอกเดียว ว้าดงามขนาด อย่างงามงาม โอ้ย perfect ขนาด เดี๋ยวจ้ะ โอ้ย งามแท้ งามคัก สองดอก เต็มตะกร้าเลย
อันนี้เป็นผลงานของวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เราเก็บเห็ดกันเป็นวันอาทิตย์ค่ะ ตลาดมีรับซื้อตลอดนะคะ ถ้ามีของนะคะ กิโลประมาณ ห้าร้อย บาท ราคาส่งนะคะ ราคาดีมากค่ะ